ทำให้ผู้ใช้ถนนหนทางชาวบ้านแถวนั้นเขาขับรถเข้ามาสู่ถนนใหญ่นะคะได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะคะ กรณีพิพาทนะคะของวัดเล่งเน่ยี่ที่ทางลุงแจ่มออนแอร์แล้วก็สถานีข่าวระวังภัยเราติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ แม้ว่าเมื่อวานนี้จะมีการชุมนุมการเดินขบวนประท้วงของชาวบ้านในย่านเยาวราชนะคะแล้วก็คณะกรรมการของวัดเล่งเน่ยี่นะคะแต่ว่าก็ดูเหมือนว่ากรณีนี้นะคะที่วัดเล่งเน่ยี่คัดค้านโครงการสร้างสเตชันวันก็ยังจะไม่สามารถหาข้อยุติได้นะคะ ผู้มีจิตศรัทธาในวัดเล่งเน่ยี่ก็มีการรวมตัวกันแล้วก็บอกว่าจะมีการติดตามผลต่อไปหลังจากนี้ จากทางที่กทมนะคะก็จะมีการเข้ามา เป็นคนกลางในการที่จะขออภัยนะเป็นคนที่จะเข้ามาจัดการนะคะกรณีนี้ด้วยนะคะแต่ว่ารายงานกรณีนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามรายงานนี้กับคุณนิติรัตน์บัวจันทร์ค่ะ
โครงการ Station One ที่กำลังมีการก่อสร้างอยู่ในเวลานี้ด้านหลังตึกอาคารหลังนี้นะคะ ซึ่งอยู่ติดกับวัดเล่งเน่ยยี่ค่ะ ยังคงไม่มีการหยุดก่อสร้างถึงแม้ว่าจะมีการประกาศจากกทมมาแล้วนะคะ ว่าให้มีการระงับการก่อสร้างรวมถึงการเข้าไปในพื้นที่ของอาคารหลังนี้ วันนี้ค่ะเช้าวันจันทร์ที่ 21 พฤษภาคมนะคะ ก็เป็นการรวมตัวของพุทธศาสนิกชน ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในวัดเล่งเน่ยยี่และเห็นว่าการก่อสร้างอาคารนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการขึ้นป้ายเปลี่ยนจากเดิมที่บอกว่าเป็นโรงแรมแล้วตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนบอกว่าเป็นที่พื้นที่ค้าขายและห้องพักอาศัย จะยังคงเป็นความไม่เหมาะสมอยู่สำหรับการก่อสร้างในพื้นที่ที่มีการติดกับวัด ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนจำนวนมากนะคะ วันนี้พวกเขาออกมารวมตัวกันบนถนนเจริญกรุงนี้ค่ะ
เส้นทางการเดินขบวนคัดค้านการก่อสร้างโครงการด้านข้างวัด เป็นการเดินออกจากประตูทางด้านข้างเลี้ยวซ้ายผ่านโครงการสเตชันวันเลี้ยวซ้ายอีกครั้งที่หน้าประตูวัดทำให้การจัดระบบการจราจรเป็นไปค่อนข้างสะดวก เนื่องจากมีการแจ้งการจัดกิจกรรมล่วงหน้าไว้ก่อน และเป็นระยะทางเพียงสั้นๆเท่านั้น
ตอนนี้ก็จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับ แล้วก็รวมทั้งสายป้องกันและปราบปรามมาช่วย อำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับ โดยในช่วงเช้าเนี่ยนะครับ ก็ สำหรับรถของที่มาร่วมชุมนุมครับ ก็เอาไปจอดไว้ที่ จัดที่ สำหรับจอดไว้นะฮะ ตอนนี้ก็คือก็ให้ริ้วขบวนเนี่ยได้เดินประมาณ ใช้ประมาณ2ช่องทางนะครับ แล้วก็ ให้รถวิ่งได้ประมาณ2ช่องทางครับ
แล้วคาดว่าการจราจรมันจะไปกระทบกับถนนเส้นอื่นๆเส้นไหนบ้างอะคะ
ก็ตอนนี้ยังถือว่าไม่กระทบอะไรมากนะครับ เพราะถือว่าก็รถยังระบายได้ดีนะครับ ก็คงจะใช้เวลาไม่นาน ก็คงไม่กระทบอะไรมากนะครับ
ทางด้านพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมเดินขบวนในครั้งนี้ต่างให้ความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า การสร้างสถานประกอบการบนพื้นที่ติดกับวัดเป็นเรื่องไม่เหมาะสม หรือจะเป็นอาคารพักอาศัยเช่นเดียวกับอาคารที่อยู่ติดกับวัดอีกด้านหนึ่งก็ตาม
ถ้าวัดกับ พวกโรงแรมนี้จะไม่คู่กันอยู่แล้วส่วนมากวัดนี่จะคู่กับโรงเรียนนะคะ
แล้วนี่เขาจะทำเป็นให้คนเช่าบ้านธรรมดาอย่างเงี้ยเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่าเห็นด้วยไหมอะคะ
ก็ ถ้าวัดกับอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยจะด้วยกันก็ไม่ค่อยเห็นด้วยอะค่ะ
อยู่ติดวัดกันไป มันทำได้พระพุทธศาสนาของ คนทั้งชาติเลย
และถึงแม้ว่าเขาจะสร้างเป็นอาคารพาณิชย์ธรรมดาอย่างนี้เราก็ยังไม่เห็นด้วยเหรอคะ
ก็ อาคารพาณิชย์ มันถ้าของเก่ามีอยู่แล้วมันก็ดีแล้วมันสร้างใหม่มันก็ทำให้มัน ไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะ ใช่ไหมที่เก่าอยู่นี่มันก็จะจำเป็นต้องอยู่เพราะว่าสร้างมาก่อนแล้ว
หรือแม้แต่ชาวต่างชาติที่ทราบข่าวนี้ก็ไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้าง เนื่องจากประเทศไทยควรมีพื้นที่ประวัติศาสตร์ไว้เพื่อให้ชาวต่างชาติและคนรุ่นหลังได้เรียนรู้ เพราะในกรุงเทพมหานครสามารถหาสถานบันเทิงหรือห้างสรรพสินค้าได้ทุกพื้นที่
Yeah, I don't like the idea because in our world it's not all about money, it's also about culture and history. And you see the tradition of Chinatown and the history of the building. It's not good if you have that changing only for that goals. So that's the reason why I invest my time and come here and support that idea and the protest.
Yeah, basically he has already said everything, he has summed it up, and I totally agree. I think in Asia we see that modernization is destroying a lot of the identity and the heritage of what makes each country or each culture so special. And we are very concerned that Bangkok is turning into a town that has no soul, because if everything looks like Thonglor, if everything looks like Lat Phrao, why, what is Bangkok all about? Is it all about money? I think there is so much more to Bangkok, and it's about the people and their identity and their history. And I think money, there should be a limit. I mean, money can buy and build shopping malls, and it can buy condos and build condos, but you cannot buy culture and you cannot buy history, right? So I think we should raise awareness to value what Thailand or what, the roots, and that's why we're here. We want to spread awareness also among the young generation to value what is very, very valuable.
หนึ่งในผู้เลื่อมใสศรัทธาในวัดมังกรกมลาวาสที่มาร่วมคัดค้านครั้งนี้คือหมอดูชื่อดังอาจารย์ลักษณ์เรขานิเทศ มีความเห็นเช่นเดียวกับผู้ร่วมคัดค้านท่านอื่น
และอาคารที่ว่าเนี่ยตั้งสูง สูงกว่าวัดมากนะ6ชั้นผิดทั้งพรบแล้วก็เป็นที่ที่แบบไม่เหมาะสมเอาสมควรเนี่ยเหมือนกับตั้งสถานที่คนไหว้พระวัดเนี่ยไหว้พระที่วัดเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านคนนะ แต่คนไม่กี่คนหาประโยชน์จะสร้างทำธุรกิจเห็นแก่ประโยชน์เพราะรถไฟฟ้าจะมาลงเนี่ยผม กิจกรรมของทางวัดก็คือรวมกลุ่มแสดงพลังว่าไม่เห็นด้วยชุมชนและญาติโยมรวมถึงคนเคยมากราบมาไหว้ผมก็เคยมากราบมาไหว้อาจารย์นาวินอมิตาเลิงกิจ พระอาจารย์เย็นจุงจากวัดเล่งฮกยี่ทุกท่านที่เคยเป็นศิษย์เก่าของวัด ล้วนมาชุมนุมเพื่อแสดงเจตนารมณ์ว่าวัดนี้มีสาธุชนมีจิตศรัทธาและโยมวัดและชุมชนที่อยู่รอบวัดไม่เห็นด้วย ไม่ควรสร้างสิ่งเหล่านี้จึงมาหนึ่งมาแสดงยกป้ายแสดงเจตจำนงและแสดงว่าพวกเราจะต่อต้านไม่เห็นด้วยประกาศให้สาธารณชนรู้ว่าถ้าตึกแห่งนี้สถานที่แห่งนี้ถ้าทำเป็นที่อโคจรทำเป็นที่เพื่อ ผลประโยชน์ในทางโลกีวิสัยและติดกับวัดสูงกว่าวัด ใครมาซื้อใครมาขายใครมาทำกิจการอะไรก็จันไรก็มีแต่ความผุพวงพังไม่เจริญมาแสดงเจตนารมณ์และประกาศ เหมือนกับไม่ได้สาปแช่งแต่ประกาศว่าให้เทวดาฟ้าดินจงรับรู้ว่าที่เนี้ยมันแสดงถึงว่าคนสร้างไม่รู้กาลเทศะเป็นใกล้วัดทั้งหมดเนี่ยนะครับบัดนี้ไม่ใช่แค่วัดนี้ที่เดียวหลายที่เนี่ยวัดมีเมตตาให้ที่รอบวัดบางที่เนี่ยเป็นที่อยู่ของประชาชนประชาชนก็ยึดเป็นที่ของตัวเองบ้าง นั่นก็ไม่ถูกต้องนะอย่างนะแต่ที่เนี้ยจะใช้ที่เป็นที่สร้างคือหนึ่งสูงเกินไปแล้วเหมือนกับวัดเนี่ยอยู่ต่ำ แล้วเขาวัดต้องใช้สวดมนต์ทำวัดเงี้ยเหมือนก็ยืนอยู่บนหัวพระเพราะฉะนั้นที่อยู่ข้างๆวัดเนี่ยผมเห็นว่าไม่ควรสร้างเกินหนึ่งชั้นน่ะ คุณจะทำอะไรก็ทำไปที่หนึ่งชั้นคุณน่าจะหาทางเปิดมุมมองว่าถ้าพัฒนาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายสิ่งที่เป็นมงคล นะครับหรือเป็นศูนย์รวมสรรพสิ่งมิ่งมงคลทั่วโลก ที่แห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นของมงคลจากไต้หวันแมวกวักจากญี่ปุ่นหรืออะไรคือมันทำเป็นที่มงคลและทางในมีที่ไหว้เจ้าอาจจะสร้างพระตรีมูรตินึกออกไหมหรือเทพแบบจีนศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ในที่อย่างนี้แล้วก็มีทางหนึ่งทำบุญอีกทางหนึ่งก็เป็นผลประโยชน์ครับวันไหนเขาเปิดโครงการเราก็มานะครับเพราะฉะนั้นคุณเปิดโครงการเรามาเราบอกว่าที่นี้ประมงคลที่นี้อยู่แล้วมีแต่ความเป็นเรื่องไม่ดีเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดูเหมือนไม่ให้เกียรติต่อพระพุทธศาสนากดข่มวัดอยู่แล้วคุณจะเจริญได้ไงคุณคิดดูวัดนะเขาที่สวดมนต์ไหว้พระแต่คุณลอกกันเยบๆบนน่ะมันเหมาะที่ไหนคิดง่ายๆมันก็ไม่เหมาะสมดังนั้นเราไม่หยุดครับคณะทำงานเมื่อกี้เข้าไปมีชุมชนต่างๆประมาณ20ชุมชนมีคณะที่เป็นสายของวัดต่างๆในนามของวัดนี้ที่มีแตกสาขาไปเนี่ยถ้าเราระดมคนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคิดว่าเป็นหมื่นคนไม่ใช่เท่านี้หนักหนากว่านี้นะฮะ
ถึงแม้ว่าการออกมาร่วมเดินขบวนคัดค้านการก่อสร้างโครงการสเตชันวันจะยังไม่มีบทสรุปที่ชัดเจน และโครงการเปลี่ยนแปลงจากโรงแรมเป็นอาคารพักอาศัยและร้านค้าแล้วก็ตาม แต่ทางวัดหวังว่าเสียงของศาสนิกชนครั้งนี้ จะเป็นการกระตุ้นเตือนสังคมให้มองเรื่องความเหมาะสมมากกว่าเรื่องของธุรกิจ สิทธิกร ประกำนนถ่ายภาพ นิติรัตน์บัวจันทร์ ทีมข่าว rawangpai รายงาน
ค่ะเราจะติดตามกรณีของวัดเล่งเน่ยี่ต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วจะมีทางออกในเรื่องนี้อย่างไรนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะคือรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะดิฉันนยาแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกคนต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะสวัสดีค่ะ